สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อมาสำรวจปราสาทห้วยแคน แหล่งโบราณสถานที่ที่สำคัญ และประวัติศาสตร์ความน่าทึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ปราสาทห้วยแคนตั้งอยู่ที่บ้านห้วยแคน ตำบลห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง ฟังแค่ชื่อก็รู้แล้วว่า ยังมีเรื่องราวเจ๋งๆอีกมากมายให้เราค้นพบค่ะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญสถานที่นี้ยังเกี่ยวข้องกับยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรเขมรโบราณ อยากรู้ไหมคะว่าปราสาทแห่งนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังค่ะ
งั้นพวกเราไม่รอช้านะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าปราสาทห้วยแคนนะคะ เป็นแหล่งโบราณสถานที่ที่สร้างขึ้นด้วยศิลาแลง และมีอายุยาวนานในช่วงศตวรรษที่ 18 ค่ะ บอกตามตรงเลยนะคะ เป็นแหล่งสถานที่ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ทุกคนคะ ดูตรงนี้สิคะ ลวดลายแกะสลักบนหินศิลาแลง ยังคงเห็นได้ชัดเจน ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ 100% แต่ก็ยังเล่าถึงความศรัทธาในศาสนาของคนยุคนั้นอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ใช่ค่ะ ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในศาสนสถาน ในศาสนาพุทธลัทธิมหายาน หรือเรียกอีกอย่างว่าธรรมศาลา เป็นที่พักของการเดินทางและประกอบพิธีต่างๆ ทางศาสนานั่นเองค่ะ
เข้ามาในตัวปราสาทแล้วนะคะทุกคน และนี่คือส่วนกลางของปราสาท ซึ่งในอดีตเชื่อว่าเป็นประดิษฐานธรรมจักรและศิวลึงที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ ถึงแม้จะพังทลายไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังมีร่องรอยของความประณีตของงานสถาปัตยกรรม ที่สื่อถึงความศรัทธาของคนในอดีตด้วยค่ะ แล้วทุกคนคิดไหมคะว่าสมัยก่อนเขาใช้เครื่องมืออะไรในการแกะสลักหิน ให้เป็นรูปร่างแบบนี้ลองแชร์ไอเดียกันมาได้นะคะ
ส่วนรอบๆของปราสาทห้วยแคนก็สวยงามและเงียบสงบมากเลยค่ะ มีพื้นที่โล่งที่ชาวบ้านในอดีตน่าจะใช้ประกอบพิธีกรรมใหญ่ๆบางอย่าง หรือพักแรมระหว่างเดินทางค่ะ ตรงนี้นะคะ เชื่อกันว่าเป็นหินที่ใช้เป็นฐานของสิ่งก่อสร้าง หรือแท่นบูชาในอดีต โห มันน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ ถ้ามาเยือนที่นี่อยากลองนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่แบบชาวบ้านในอดีตไหมคะ ถ้าอยากคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ
นอกจากประวัติศาสตร์แล้ว ปราสาทห้วยแคนยังมีเรื่องเล่าจากท้องถิ่นอีกว่ามีพญานาคปกปักรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ และทุกๆปีชาวบ้านจะมีพิธีการบวงสรวงและขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ เป็นการสืบสานประเพณีมาแต่โบราณค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนมาชมบรรยากาศในวันงานมากๆเลยนะคะ รับรองว่าสวยและอบอุ่นสุดๆเลยค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนสนุกกันมากๆเลยค่ะ ที่ได้พาทุกคนมาเยี่ยมชมปราสาทห้วยแคนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความสวยงามค่ะ
และถ้าใครอยากสัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้อย่าลืมแวะมาเยือนกันด้วยนะคะ รับรองว่าคุ้มค่ากับการเดินทางแน่นอนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย